อยากได้ เอ็ม จี รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปขับฟรี หก เดือนไหมคะ ตามพลอยมาเลยค่ะ คันนี้จะบอกว่าประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมาก มากๆจริงๆนะคะ คันนี้เป็น เอ็ม จี สาม ดี นะคะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะ น้องเพิ่งเกิดเองนะ จะบอกว่าไมล์น้อยมาก ไมล์หลักหมื่นทุกคน น้อยจริงๆนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ วารันตีศูนย์ยาวๆไปอีกนะคะ คันนี้ทุกคนขอรายได้ หมื่นสามพัน ขึ้นไป จับต้องคนนี้ คันนี้คนเดียวได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมด้วยนะจ๊ะ ออกคนเดียวได้เลย รายได้ หมื่นสามพัน นะคะสำหรับคันนี้เนาะ เรามี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หก เดือนนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ มีเครดิตดีนะคะ ทุกอย่างผ่อนดีผ่อนตรงแบบนี้นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน เป็นไงล่ะ โปรเราดีมาก เรามีทุกแนนให้จัดสรรให้ทุกคนได้รถนะคะ และแถมยังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้าน ออกรถวันนี้ง่ายมากนะคะ ออกที่ พี เอส เนาะ คันนี้เป็นสีขาวมุกขาว เอ็ม จี สวยมากๆจริงๆนะคะ ชุดไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ พร้อมลายเส้นไฟ daylight นั่นเองนะคะ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมรมดำ สวยมากๆนะคะ อยู่บนถนนสะดุดตาเลยทีเดียวนะ ใครถูกโฉลกกับสีขาวต้องจัดแล้วนะทุกคนนะคะ นี่ล้อเดิมศูนย์นะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัวไฟเลี้ยวกว้างมากแม่นะคะ ใหญ่มาก นะคะ แล้วก็มือจับนะคะ เป็นมือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น เอ็ม จี สาม นะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึง สาม จุดเลยนะคะ รถสภาพเนี้ยมากทุกคนนะคะ แล้วก็มี Bridge Dynamic นะคะ รองรับทุกอย่างนะคะ แบบมี original นะคะ จาก บี ดิส นั่นเองนะ มาดูกันว่ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นไงนะคะ นี่ทุกอย่างเดิมๆนะคะ น็อตทุกตัว รถทุกคันของเราเดิมๆค่ะ นั่นคือความตั้งใจที่เราคัดรถมาให้นะคะ เราเน้นความประทับใจนะคะ เรื่องยอดขายนะคะ เรามีกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะ อยากให้ทุกคนได้ประทับใจออกรถกับเรานะคะ แล้วก็นี่นะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ เรามีม่านนะคะ ม่านกันบังสายตานั่นเองนะ คือบังแยกฝั่งกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องสัมภาระนะคะ แล้วก็ฝั่งของที่นั่งผู้โดยสารนะคะ จะแยกโซนกันแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครอยากได้พื้นที่เพิ่มเติมสามารถพับได้นะคะ เบาะของเขาก็พับแยกได้ตรงนี้นะคะ ดึงแล้วก็พับลงไปเลยนะคะ นี่อาจจะถือกล้องอาจจะดูแบบ กักๆนิดนึง อ้าว โอเค นี่นะคะ ถ้ามีช่องสัมภาระนี่อยากได้เพิ่มเติมก็พับลงไปได้เลยทุกคนนะคะ คันนี้วารันตีศูนย์นะคะ ยังอยู่ยังใช้ได้ยาวๆไปอีกเลยนะคะ สาม ปีนะคะนี่ เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ด้านในนะคะคอนโซลของเราก็จะเป็นลายแบบสกอตนะคะ ใครที่ชอบอารมณ์แบบ British นะคะนี่เลย เบาะของเขานะคะเป็นทรงยุโรปนั่นเองนะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เก๊ะใส่ของน่ารักน่ารักนะคะ แต่งตกแต่งเป็นลายสกอตและลาย Kevlar นะคะ ที่คอนโซลด้านหน้านั่นเองนะคะ ทุกอย่างรองรับให้หมดนะคะ ที่คอนโซลแล้วช่องแอร์ใหญ่มากนะ ทรงกลมข้างๆนี้ออกแบบคล้ายๆอะไรนะ เครื่องบินเจ็ตเนาะทุกคนนะคะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยที่คอนโซลแล้วก็ที่พวงมาลัยด้วยนะจ๊ะ ใครอยากได้รถสัญชาติ British นะคะ ก็จัดไปได้เลยนะคะนี่นะคะ ไฟหน้าเก๋งเขาทรงกลมน่ารักน่ารักนะคะนี่คือได้ความคุ้มนะคะสำหรับ เอ็ม จี ถ้าใครอยากได้รถนะคะ ก็รีบจัดเลยนะ คันนี้ราคาพิเศษพิเศษเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกคนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้รถที่ถูกใจประทับใจนะคะ ในรถคุณภาพดีด้วยบริการที่ดีนะคะ ที่ พี เอส Auto เรามอบให้ตลอดนะคะ คันนี้นะคะผ่อนตลอดสัญญาสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะคะ ห้าสิบสี่ บาท แปดสิบสี่ งวด หรือถ้าใครมีเครดิตดีนะคะ เอาไปเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะคะ ผ่อนที่ สี่พันห้าร้อย เท่านั้น พร้อมแล้วโทรหากันนะคะ จองได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ทั่วไทย ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนนะคะ ฝากแชร์ลิงก์ กดไลค์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวนำรถดีๆ มาให้ดูกันอีกนะจ๊ะ แล้วก็ยังไงนะคะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ